ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มาครับพบพ้อกันอีกแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ จะถ่ายคลิปหยังนะครับ บ่มีคลิปถ่ายครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พามารีวิว รีวิวแตรลมนะครับ เดี๋ยวแตรลมของรถผมเองนะครับผม นี่คันนี้แหละครับผม เดี๋ยวรีวิวแตรลมให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อ่าครับผมนี่แหละรถเดิมๆครับผม บ่มีหยังมากมายครับ รถเดิมๆครับ แต่ว่าของเล่นเยอะแยะนะครับผม นี่ของเล่นหนึ่งชิ้นครับผม <laughs> เอาไว้ทักทายไว้ทักทายครับ เดิมๆครับบ่มีหยังครับ เดี๋ยวมาพามาเบิ่งแตรลมครับ แตรลมครับบ้านๆสำหรับงบน้อยครับผม งบน้อยเด้อครับ โอ้ถังลมครับ ถังลม ประมาณเท่าไหร่บุซื้อมือสองมา ถังลมสิบสองลิตรนะครับผม แตรลมปากยาวครับเลดครับคู่ครับ ปากคู่นะครับ เสียงนี่แป๊ดแป๊ดแป๊ดเลยแหละครับ บ่ต้องห่วงครับ แต่ว่าคันนี้ยังบ่มีปั๊มนะครับ คันนี้ยังบ่มีปั๊มยังเป็นระบบเติมนะครับ ผมก็เดินสายออกมาครับไว้ถ้าเติมลมครับ เดินสายออกมาไว้เติมลม ยังบ่มีปั๊มครับผม ยังรองบอยู่ครับ เมียบ่อนุมัติงบ <laughs> เมียบ่อนุมัติงบครับผม ถังลมก็ ถังลมประมาณถังลมสิบสองลิตรนะครับ จักเห็นบ่เห็นดอกครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าสิมารีวิวเสียงให้เบิ่งครับ ตอนนี้รีวิว การติดตั้งติดหยังครับ ถังลมก็สิติดตั้งอยู่ ข้างบนครับ เอาไว้ข้างบนล้ออะไหล่ครับ อยู่เทิงล้ออะไหล่รถ เทิงล้ออะไหล่นะครับ เอาล้ออะไหล่ขันล้ออะไหล่ขึ้นไปฮับกันไว้ครับบ่มีหลุดครับผม แน่นหนาถาวรแต่ก็อยู่เทิง อยู่ช่วงกลางของกระบะนะครับผม ช่วงกลางของกระบะอยู่ข้างถังน้ำมันครับ ครับผม เอาระบบฟืนระบบไฟเราก็มาเบิ่งกันครับผม นี่ มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม เขาด้านเขาเดินบ่ต้องย้านครับ นี่ เขาด้านนี่ อันนี้ปิดครับ ถ้า ครับมีสวิตช์ปิดเปิดเด้อนี่ อันอยู่ตรงกลางนี่ปิดครับ ถ้าดันมาทางขวานี่เป็นแต่ระบบแตรลมครับ ถ้าเท้าดันมาทางซ้ายนี่สิเป็นแตรเดิมครับผม แตรเดิมแตรลมใช้ได้คือเก่าครับผม ปิดไว้ก็ได้ ขวาแตรลม ซ้ายแตรเดิมครับผม นี่แหละครับผม ง่ายๆครับผม ติดตั้งเองได้ครับ เนี่ย อันนี้ของเล่นครับ ของเล่นครับ เอาไว้หยอกเด็กน้อยครับ เอาไว้หยอกเด็กน้อยวัยรุ่นขี่รถนำทาง ของเล่นของเล่นเยอะครับ ของเล่นเยอะครับคันนี้ <laughs> อ่ะเอาละครับ เดี๋ยว ว่างๆครับ รีวิวเสียงครับ เสียงนี้รับรองว่าลั่นแน่นอนครับ ลั่นแน่นอนครับรถ บ่ได้มักแต่งสิ่งแต่งเสิ่งนะครับ หาของเล่นมาไว้ คือกว่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปรีวิวเสียงให้เบิ่งนะครับผม มันสิดังส่ำใดลั่นส่ำใดครับผมยังหาสถานที่บ่ได้อยู่ครับ ตอนนี้รถจอดอยู่กลางบ้านครับ บีบแตรให้ผู้เฒ่าหัวใจวายตายพอดีเป็นโทษอีกครับผม เดี๋ยวเทื่อหน้าเทื่อใหม่เดี๋ยวรีวิวเสียงให้เบิ่งเด้อครับผม ครับสวัสดีครับ